นะมันจะเป็นเงินเท่าไหร่โอ้โหไม่ คือคิดไม่ออกอ่ะมันเยอะ
เห็นแล้วเศร้า
เออเห็นเศร้าไหมใครรับภาระครับน้องอาม
เศร้ามากค่ะ พวกเราเนี่ยแหละค่ะ
นั่นน่ะสิครับอ่ะ
แล้วเดี๋ยวรับภาระกันอีกนะคะ เพราะว่างวดพฤษภาคมค่าไฟจะขึ้น แต่ว่าช่วงหน้ามีข่าวดีค่ะ
นะ
ค่าน้ำมันดีเซลจะลดลงค่ะ
ครับ
ช่วงนี้พักกันครู่เดียวค่ะ
ครับ
แปรงตังมารีโรส น้ำยาบ้วนปาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ แอนตี้แบคทีเรีย ระงับกลิ่นปาก ไม่แสบปาก มีให้เลือก สอง กลิ่น กลิ่นมิ้นท์และกลิ่นขิง สั่งซื้อได้ทางโทรศัพท์และเว็บไซต์ ที พี ไอ โพลีน ดอท คอม ไลน์ แอท ที พี ไอ พี แอล Lazada Shopee Tops Market Foodland Villa Market ริปปิงซูเปอร์สโตร์จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งหัวเสง กรูเม่มาร์เก็ต สาขาดีเอ็มโพเรียม เอ็มควอเทีย สยามพารากอน และสาขาอื่นๆ ร้านขายยาหมีบิน จังหวัดนครราชสีมา และร้าน Healthy Valley
เวลาลำบากเคยยืมเงินเพื่อนไหมครับ
โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพื่อน
หาย หาย
หมดละ เฮ้ย บ้านเอง ไอ้เพื่อนรัก
ใช่แล้วครับ บ้านเนี่ยฮะคือเพื่อนยามยากที่แท้จริง ธนาคารออมสินพร้อมช่วยให้คนไทยหายกังวล ด้วยสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงิน
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ผ่านการทำงานมาทั้งวัน
ก็ต้องไม่ลืมใส่ใจตัวเอง
ซินไฟเบอร์จาก Fast Pharma มีจุลินทรีย์ดีจาก ยู เอส เอ ไฟเบอร์ คอลลาเจนไตรเปปไทด์อืม
อร่อยใส่ใจตัวเองได้ทุกวันซินไฟเบอร์จากฟาสฟาร์มา
อร่อยใส่ใจตัวเองได้ทุกวันซินไฟเบอร์จาก Fast Pharma
หน้าร้อนเมืองไทยก็แบบนี้แหละครับ กลับมาเหนื่อยๆเจอบ้านร้อนอย่างกับเตาเผา ยิ่งกับคนขี้ร้อนไม่ต้อง